YP สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็มาชี้เป้า รถทรงสวยถูกใจสายซิ่งนะคะ Honda Civic EK ค่ะ เครื่องยนต์ D16 เครื่องดีแน่นๆเลยนะคะ เจ้าของเพิ่งยกเครื่องมาใหม่ประมาณปีครึ่งเท่านั้นนะคะทุกท่าน ที่สำคัญไม่ค่อยได้ขับด้วยนะคะ แอร์เย็นค่ะ เครื่องเสียงดังเพราะๆนะคะ ช่วงล่างดี นิ่มนวลค่ะ ขับขี่สบายนะคะ รถสวยพร้อมใช้เลยค่ะ ราคาคันนี้นะคะ เจ้าของเสนอขายในราคา แปดหมื่น บาท ราคานี้สามารถเจรจาต่อรองได้นะคะทุกท่าน แอร์เย็นค่ะ เครื่องเสียงดัง ช่วงล่างดีค่ะ แน่นๆเลยทีเดียวนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะทุกท่าน ภาษีพรบปี หกหก นะคะ เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ ภายในสวยๆเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะทุกท่าน เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ ใช้งานได้ครบปกติสมบูรณ์ดีนะคะ สีแดงดำตรงเล่มค่ะ ลงเล่มเรียบร้อย ล้อแม็กก็สวยงดงามค่ะทุกท่าน สนใจคันนี้นะคะ แปดหมื่น บาท เจรจาต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะ พิกัดดูรถทดลองขับอยู่ที่องครักษ์ จังหวัดนครนายกนะคะ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงและนัดดูรถด้วยตนเองได้เลยนะคะสำหรับในวันนี้ทางเราขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ